สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลนุชบูคาเซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ ลูกค้าวันนี้เซลนุชจะพามาชมรถนะคะ เจ้านี่เลย Isuzu D-Max นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้ามาในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้า อ่า น้องคันนี้นะคะมาในโฉมเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าเดิมทุกจุด เป็นล้อแม็กโรงงานนะคะ อ่า มาจากศูนย์แบบนี้เลย เปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาชมด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะ มากับไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ มีกล้องมองหลังให้นะคะ อ่า เป็น แอล ดี เอ นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาท เดี๋ยวมาชมภายในกันค่ะ ด้านในนะคะ มาในเบาะผ้านะคะ สีดำด้ายขาวนะคะ อ่า เกียร์ หก สปีดนะคะ ลูกค้า พวงมาลัย multifunction มีจอให้นะคะ ห้องเครื่องนะคะ สภาพเดิมๆ จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเดิมทุกจุดนะคะ อ่ะ ลูกค้าดูน็อตไม่มีขยับนะคะ ที่เต็นท์เรา อ่า สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเจ้า D-Max แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวคันนี้นะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาท สามารถทักเข้ามาสอบถามในเพจบูคาเซ็นเตอร์ของเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เซลนุชลาไปก่อนค่ะ